ลีน่าจังตอบกลับไว้แบบนี้ หลังเบลล่าบอกไม่เคยลืมบุญคุณ ปิดดราม่าแต่ก็จบลงด้วยสวยเมื่อทางด้าน ลีน่าจัง ได้ออกมาไลฟ์สดพูดถึงเบลล่าหลังกระแสตอบรับภาพยนตร์ บุพเพสันนิวาสสองดีเกินต้านทำรายได้ทะลุกว่า สองร้อย กว่าล้านบาทแล้ว ซึ่งลีน่าจังก็ได้พูดในเชิงตัดพ้อน้อยใจว่าเบลล่าไม่ออกมาพูดถึงตนเลย และเจ้าของงานก็ไม่ส่งบัตรฟรีมาเชิญไปเลย จนกระทั่งต่อมาเบลล่าก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ค่ะว่าไม่เคยลืมบุญคุณใครที่มีพระคุณกับเรา ขอบคุณคุณแม่ลีน่าจังด้วยที่ให้กำลังใจ แล้วจะส่งบัตรชมภาพยนตร์ไปให้ด้วย พร้อมทั้งขอบคุณคำอวยพร รักแม่นะคะขอให้หนังถึง ห้าร้อย ล้านด้วยนะคะ ล่าสุดลีน่าจังก็ได้ไลฟ์สดตอบกลับเบลล่าแล้วค่ะว่าดีใจมากที่เบลล่าจะส่งบัตรมาให้ ชื่นชมกับคำตอบของเบลล่าสมแล้วกับการเป็นนางเอกน่ารักทั้งในจอและนอกจอเลย นอกจากนี้ลีน่าจังก็ได้อวยพรให้เป็นนางเอกพันล้านเร็วๆด้วย